Yeah.
They call me a god. They call me a god. They call me a god.
อ่าฮ่า วันนี้ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนั่นก็คือ คุณคีเอลนั่นเองหรือว่าอาโรฮาที่ให้ยืมเซตไหลดงไหลเด๋อมาเล่นเนอร์ จะเป็นยังไงมารับดูรับชมกันได้เลยฮะ Let's go เอาละเปิดไปจังหวะเราอีไปเลยฮะเราไม่ต้องเสียดายมานงมานาเพราะว่าเรามา reset อีโอ้โห แล้วมึงก็ซัดกูไม่พักเลยแน่มึงจะเก่งไปไหนฮัลโหล มามาเรามาลุยกันต่อแล้วก็ต้องมีพงมีพลาดกันบ้าง เอาละแล้วจังหวะนี้ เราอีไปง่ายๆครับไอ้สองใบเถา stage นี้ปั๊มมานาอีฮะโอ้โห สบายบือสะดือโบฮะดอกนี้ ถ้าหากถือปืนแบกปูนมาโบกตึกเรียบร้อยฮะลงไปนอนกันลากมะม่วง จังหวะนี้เราอีทีละครึ่งแล้วกัน เอาไปทีละครึ่งพอ เดี๋ยวถ้าอีหมดเลยมันจะดูเก่งเกินไปนะ
Oh no!
เอาละครับจังหวะนี้เราวิ่งวิ่งไปโอ้โหโดนยิงเต็มที่แล้วกูว่าแล้วโอ้ยเอาไปอีกเม็ดหนึ่งแล้วก็อีไปหนึ่งดอกไม่หมดไม่เป็นไรเราเตะได้ฮะโอ้ย แล้วมึงยิงกูไม่พักเลยแน่ เอาไปฮะเอาไป ด่านซับเวย์น่าจะลงแบบง่ายๆนะครับผมว่าน่าน่าจะมีอะไรที่พลาดน้อยเนาะ อืมเราอีอย่างเดียวเราไม่สนใจครับพอดีเราไม่ได้งกมานาเพราะมานามันถูกซะเหลือเกิน เอาแล้วจังหวะนี้เราวิ่งไปไปโชว์อีหน่อยอืมไรเดอร์หรือแกร็บฟู้ด <laughs> นี่มันไรเดอร์ใช่ไหม นึกว่าฟู้ดแพนด้า อืมพนมโดนไปซะพนม ไปไปลุยกันต่อลุยกันต่ออย่าแผ่วอย่าแผ่วอย่าแผ่ว อืมแม่สาวขาเรียว ก็ลงเลี้ยวไปได้นะ อะไรกูวะนี่ โอ๊ย แล้วมันก็เตะเก่งซะเกินโอ้โหแล้ว double tap โอ้โหมอนเตอร์ทำฉายาฮะ ไปไปไปลุยกันต่อฮะด่านบอส เรามาดูกันว่าระหว่างที่บอสแม่งบิน กูจะเอาล้อหน้ากูเนี่ยสะกิดให้มันล้มเลยหมับเขาให้โอเค อะเธอ ก็ไม่เท่าไหร่นี่ว่าบอส ไม่ขนามือพี่ล็อกเธอ เอาเป็นว่า subway แล้วก็ลงผ่านได้แบบ จะบอกว่าง่ายก็ไม่ใช่กูล่อไปหนึ่งนาทีสี่สิบวิฮัลโหล เซตไรดงไรเดอร์มันออกจะโหดทำไมกูเล่นยังงี้อะ เอามาดูมาดูโจ๊กก็ น่าจะดอกเดียวแหละ เธอระดับโจ๊กฮะ ยังไงผมว่าผมก็ล่อทีเดียวตายอยู่แล้วฮะผมมั่นใจเลยครับท่านผู้ชม หมาบเข้าให้แต่ว่า หา กูอีว่าวฮะ เล่นมาตั้งหลาย stage ลืมไปว่าไรเดอร์มันไวกว่าลิงฮะ เอาเป็นว่า เรามาดูต่อกันเลยฮะกับที่จีนหรือว่า temple นั่นเองฮะ จะเป็นยังไงก็ รอดูได้เลยครับผม จังหวะแรกเราไม่ดักรอลงดีนะเราวิ่งมาอีเลยเพราะเรารวยมานา มานามันถูกนะฮะ และอีกอย่างหนึ่งโอ้โหเรามันเป็นแบบวิถีสายแว้นว่ะโทษที เราจะงั้นๆอย่างเดียวเราจะไม่ลงดีนะมาบเข้าให้มาบเข้าให้ หลวงพ่อ กลับไปจำกุฏิซะนะ ฮึ กูเคยได้ยินจำวัด นี่จำกุฏิฮะ stage นี้ก็สบายสบายฮะดอกเดียวไปจับจับ เดี๋ยวเราไปรอลุ้นกันที่ไอ้ด่านหลวงพ่อเยอะๆกับด่านนินจาดีกว่าว่าจะเป็นยังไง ด่านนี้จะเหลือไว้เก็บมานาสักตัวแล้วกันมาบเข้าให้ ลง มึงหลบกูได้ กูอีว่าวด้วย ฮัลโหล หลวงพ่ออันนี้เจ้าอาวาสวัดเส้าหลินปะนี่ <laughs> นี่มันเจ้าอาวาสวัดเส้าหลินฮะ stage นี้ก็สบายสบาย อีแม่งเลยแล้วกัน <laughs> ไม่รู้จะ save mana ทำไม อีมันเท่อะฮะนี่แว้นให้ดูหนึ่งดอก เขาเรียกว่า drift ฮะ stage นี้ก็จัดไปเอาไว้สักตัวไหม หมาบเข้าให้โอ๊ยอ้าวแล้วเหลือตัวอีต่อแล้วกันขี้เกียจเก็บ mana ว่ะ วิ่ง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 ของพี่ตูนนะเก็บของเก็บของโอ้โหรถมันแรงฮะ รถมันแรงบิดนิดเดียวก็พุ่งไปสักไกลเลยเมื่อกี้ <laughs> เก็บไม่หมดฮะ stage นี้ก็ล่อไปฮะหนึ่งดอกเหลือตัวหนึ่งอีว้าวอีกแล้ว <laughs> ถือว่าแล้วถือว่าได้เก็บ mana ท่านผู้ชม stage ต่อไปเนี่ยแหละผมจะอีให้มันไม่หมด จะให้มันเหลือไว้ให้นักสักหน่อยอะ เผื่อคนดูถามว่าเอ้ย เวลามันไม่นับต่อมันทำยังไงนี่ไงฮะ แล้วกูจะให้เหลือประมาณสองสามตัวมึงเหลือเป็นฝูงเลยฮัลโหลไปไปไปเคลียร์ไอ้ตัวเศษตัวเดียวก่อน อยู่ไหนอ้าวกูเจอแล้วกูเจอแล้ว เตะเตะเตะหาเตะ พอของ drop หมดนะฮะอีที่เหลือให้หมดฮะเราเดินมาอีให้เหลือเฮ้ เรามาอีที่เหลือให้หมดฮะ ทีนี้เวลาเราก็จะเดินต่อเวลามันจะไม่หยุดอยู่กับที่แล้วฮะ stage นี้ก็สบายๆเดินไปตรงกลางแล้วอีฮะจบๆไปหมับเข้าให้ ต่อไปเป็น stage บอส stage บอสนี่ใครที่ไม่เคยลงด่านชีนนะครับหรือว่าใครที่ยัง ลงไม่ค่อยเป็นเนาะ ถ้าเราอยู่ตรงกลางเนี่ยเรารอบอสเดินมาเลย นั่งรอแบบใจล่มๆอะใจล่มๆแบบนั่งไขว่ห้างกระดิกขารอเลยเนี่ย เดี๋ยวมันเดินมาหาแล้วเราอีสวนก็จบแล้วฮะ ขมอน หมับเขาให้หมับเขาให้ ก็แค่เนี้ยมันจะไปยากอะไร เย้ยล่อไปหนึ่งนาทียี่สิบสามวิฮัลโหล เซตมันดีทำไมกูเล่นไม่ดีวะ ปะปะปะเราไปทะเลาะกับจงกระโจกต่อดีกว่าฮะ โจ๊กสองตัวโอ้โหเนี่ยแล้วอยู่มุมเนี้ยจังหวะหลอมๆเลยไม่ว่าจะเป็นไรเดอร์หรือว่าลิง เดินแบบผมนี่เลยครับเดินเฉียงๆเข้ามาเลย เดินมาอีฮะ เรียบร้อย โอ้โหนึกว่ากันแตกที่ไหนได้ใบบวกฮะ นึกว่ากันแตกจะออกมาให้ดูสักหนึ่งคลิป นี่อัดคลิปมากันแตกยังไม่โผล่มาเลยเนอะ ป่ะ หมดจากนี้แล้วเราไปต่อกันที่ เกฟสี่ฮะท่านผู้ชม เกฟสี่มันรอดอยู่แล้วแหละเพราะว่าคนเอาไรเดอร์มาลงกันบ่อยแล้วแต่ผมเนี่ยจะรอดหรือเปล่าเพราะผมไม่เคยจับไรเดอร์เลย เพิ่งได้จับมาสองเกมเนี่ยแหละแต่ผมมั่นใจในฝีมือตัวเองเว้ย ใจองใจแอนมันเก่งอ่ะกดมานาไปฮะแล้วเดินเข้าตรงกลาง รอรออีฮะดอกนี้โอ้โหเลือดไม่ลดขออีกดอกแล้วกันโอเค บอสหินก็ตุยไปฮะ สบายสบายฮะ stage แรก ผ่านไปใน สิบสี่ปะ สิบสี่วิโอ้โห stage แรกสิบสี่วิ เรามาดู stage ที่สองกันนะว่าเราจะโดนไปกี่วิปั๊ม mana ครับ เรา E สองตัวหน้าก่อน ดูดูดีๆนะ นี่คือการเดินของผมนะไม่รู้ว่าคนอื่นจะเดินเหมือนผมไหม ผมจะเดินไปข้างหน้า E สองตัวแรกแล้วเดินถอยหลังกลับมาฮะเราดูเราดู นี่ครับเดินเข้ามาตรงกลาง E ฮะแล้วก็เดินถอยหลังมาสักหน่อย แล้วก็ E ฮะ หันมาเคลียร์ตัวกระลูกกระจอกต่อ E ฮะเคลียร์กระจอกให้หมดอืม แม่แล้วมึงก็ง้างระเบิดเก่งซะเหลือเกินโอเคบอสตายฮะจบ เป็นไง โอ้โหจบไม่ถึงสี่สิบวิฮัลโหล สามสิบหกจุดเจ็ดสองวินาทีเท่านั้นเองฮะ หล่อมหล่อมตบมือดิฮะรออะไร เย็ดแม่คนอื่นเขาทำเวลาดีกว่ากูตั้งเยอะแยะไม่เห็นของไม่เห็นขิงเลยเรามาต่อกันที่บอสฮะ บอสโจ๊กเนอะ แต่ไอ้บอสโจ๊กไอ้ตัวหลังเนี่ยผมอีไม่เคยถึงมันเลย มันเดินมาช้าซะเหลือเกินฝากบอสโจ๊กมึงช่วยหิ้วคอมาด้วยได้ไหมมานั่นไงเห็นไหมเนี่ยผมอีเสร็จแล้วแม่งเพิ่งเดินมาถึงกันแตกปะไม่ใช่ฮะใบบวกธรรมดาอีกแล้ว ป่ะ ต่อไปเราก็ไปสรุปกันเลยดีกว่าครับว่า ความรู้สึกหลังเล่นไรดงไรเดอร์เนี่ยผมรู้สึกยังไงบ้าง และ status ของ normal และของ cat เป็นยังไงกันบ้างฮะ ไปดูกันเลย ตัดภาพมาที่นี่ครับ ความรู้สึกหลังเล่นคือ มันคล้ายๆกับลิงเลยครับ แต่ว่ามัน E ไวกว่าแอนิเมชันไวกว่า ไม่มี delay หลัง E มันสามารถ spam E ได้เรื่อยๆ
Wow.
ต่อไป เราจะไปดู status ของครับว่าฝั่ง normal และฝั่ง cat ที่เขาให้ยืมมาเป็นยังไงกันบ้าง ไรเดอร์ rare ทั้งหมดครับ เก้า ชิ้น เริ่มกันที่ ทรงผมบวก สิบ อ เจ็ดสิบ เสื้อบวก เก้า อ ห้าสิบ กางเกงบวก เก้า อ สี่สิบแปด หัวบวก เก้า อ สี่สิบแปด แหวนบวก เก้า อ สี่สิบแปด หลังบวก เก้า อ สี่สิบแปด เท้าบวก เก้า อ สี่สิบแปด มือบวก เก้า อ สี่สิบแปด และใบหน้าบวก เก้า อ สี่สิบแปด ต่อไปเป็นฝั่ง ดี อี ครับ เป็นยังไงกันบ้าง เริ่มที่หัวไดโนเสาร์หรือว่าหัวกิจใหม่นั่นเอง เดิมๆฮะ หน้าแบมบูย้ำว่าบวกหนึ่ง อ สามสิบหก ครับ ต่อไปจะเป็นเสื้อแม่เดิมๆ กางเกงซีว่าบวกเจ็ด อ สามสิบสี่ รองเท้าตกปลาบวกเจ็ด อ สามสิบสอง มือซอมบี้เดิมๆครับ ประดับเป็นประดับจัดมินบวกเจ็ด อ สี่สิบ เฟี้ยวจัด ต่อไปจะเป็นหลังปีกกระดูกดำฮะ บวกเจ็ด อ สี่สิบ status ไม่ใช่ย่อยๆแน่ข้างใน status ดีมาก ต่อไปก็จะเป็นชิ้นสุดท้ายคือแหวนไซเบอร์ บวกเจ็ด อ สามสิบแปด ส่วน status ต่างๆคือฮิต สามพัน สเปรย์ สามพัน มานา สิบสามเค เลือด สิบห้าเค crit rate หนึ่งร้อยฮะ crit dam หนึ่งร้อยสามสิบเก้า มีฉายา Fantastic ฮะ เล่นสบายสบายฮะ โอ้โห และนี่ก็คือสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีของเราก็คือ คุณอาโรฮาหรือว่าคุณเคียวที่หลายๆคนเรียก แต่ผมเรียกว่าคุณคิเอลฮะสำหรับวันนี้หากมีข้อผิดพลาดประการใดผมขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับดูรับชม ลาไปก่อนจ้า บ๊ายบุย